สัตวแพทย์อาสา จสร้อย
นะคะ ไปที่สายของท่านที่ปรึกษาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณบุญธริกาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราลงไปติดตามการพัฒนางานปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องต้องเรียนถามว่าในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่นับครอบคลุมถึงหลายจังหวัดเลยใช่ไหมคะ ในในในส่วนของจังหวัดภาคใต้นี้อะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าพูดถึงจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็หมายถึง
ก็ ห้าจังหวัด
ห้าจังหวัดค่ะ
ค่ะ
ได้แก่สงขลา สตูล ยะลา ปัตตานี และนราธิวาสค่ะ
ค่ะนะคะ เรื่องของเอ่อคือคือเราอาจจะเอ่อสามารถทราบเกี่ยวกับเรื่องของงานปศุสัตว์ในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคกลางเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยภาคใต้ก็มีการเอ่อการเลี้ยงปศุสัตว์เหมือนกัน แต่ว่าในส่วนของความนิยมในพื้นที่ห้าจังหวัดตรงนี้ค่ะเอ่อนิยมเลี้ยงสัตว์อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งดิฉันเองมีประสบการณ์ในการทำงานทางราชการในส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ชายแดนภาคใต้มาร่วม ยี่สิบ ปี
ค่ะ
นะคะ ก็ต้องขอปูพื้นนิดนึงว่าชุมชนทางนี้ ซึ่งเราก็ทราบดีนะคะ ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุมชนของพี่น้องไทยมุสลิม
ใช่ค่ะ
ก็หมายถึงว่าผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามก็เป็นส่วนนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็อาจจะเอ่อเน้นไปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องของสัตว์ปีกอะไรแบบนี้ไหมคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการเลี้ยงแพะแกะ
ค่ะ
ซึ่งชุมชนทางนี้นะคะ พื้นที่ชนบท ชาวบ้านก็มีความคุ้นเคยกับการกับกับสัตว์เหล่านี้ แล้วก็ได้ใช้ประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทางพิธีกรรมนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นแพะและแกะนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านจะมีความคุ้นเคย แล้วก็นิยม นิยมที่จะเลี้ยง เพราะเขาก็ถือว่าเป็น เป็นสัตว์ประเภทที่มีทำให้เขามีความสมบูรณ์ในเรื่องของการ
ค่ะ ของการทำการเกษตรด้วยอ่าค่ะ
ทางศาสนา ค่ะค่ะ
นะคะ แล้วก็บทบาทของของคุณหมอเอ่อในในในฐานะที่เป็นเอ่อทางด้านท่านที่ปรึกษาอธิบดีกรมปศุสัตว์ด้วยเนี่ยได้ได้ส่งเสริมหรือว่าให้คำแนะนำปศุสัตว์เอ่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับเกษตรกรในเรื่องในเรื่องของการเลี้ยงปศุสัตว์ประเภทนี้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะเอ่อคือจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยดิฉันเองได้เกษียณอายุราชการแล้วนะคะแต่ว่าจากประวัติการทำงานซึ่งก่อนเกษียณก็ได้ทำงานอยู่ในพื้นที่
ค่ะ
แล้วก็ได้กำกับดูแลในฐานะเป็นปศุสัตว์เขตนะคะ ดูแลพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ พัฒนางานปศุสัตว์ โดยเฉพาะใน ช่วงที่ มีปัญหาในเรื่องของสถานการณ์ความไม่สงบ นะคะทางภาครัฐก็ให้ความสนใจแล้วก็ทุ่มเทงบประมาณให้มีการพัฒนาเร่งรัดพัฒนาพื้นที่โดยเฉพาะในเรื่องของด้านเศรษฐกิจ ซึ่งก็จะมาเกี่ยวข้องกับงานปศุสัตว์ที่เรามีบทบาทในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพ นะคะเพื่อจะให้ พี่น้องเกษตรกรหรือว่าให้ชุมชนเนี่ย มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
อืมค่ะ
นะคะที่จะส่งส่งผลดีกับการแก้ปัญหาสถานการณ์ความไม่สงบนะคะอันนี้
ค่ะ อ๋อก็คือเน้นเน้นในเรื่องของตรงนี้ก็คือมีความแตกต่างจากภาคอื่น
ค่ะเพราะว่าชุมชนทางนี้เนี่ยเป็นสังคมมีสังคมและก็ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรมโดยเฉพาะในเรื่องศาสนาในเรื่องของภาษา มีความแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน
ๆค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เราเราการทำงานในพื้นที่เนี่ยก็จะมีความยุ่งยากซับซ้อนเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่ห่างไกล
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่บางพื้นที่ก็จะ เรียกว่าเป็นธุระถิ่นทุรกันดาร
อืมอืมค่ะ
นะคะแล้วก็ การสื่อสารกับชาวบ้านเพราะงานปศุสัตว์ในพื้นที่เนี่ยเรา
ค่ะ ต้องลงไปคลุกคลีเลยใช่
ลงถึงชาวบ้านจริงๆใช่ค่ะเราจะสัมผัสกับชาวบ้านจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วทางนี้เองก็ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ่อเรียกว่าเราจะถือว่าเป็นเกษตรกรรายย่อย หมายถึงว่ามีการประกอบอาชีพที่
อืม
เอ่อที่เอ่อไม่ได้เป็นเชิงเศรษฐกิจไม่ได้ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์
ค่ะ
นะคะเลี้ยงเพื่ออาจจะเป็น
เลี้ยงเพื่อรับประทาน
เอ่อเป็นประกอบ
ขายนิดหน่อยแบบนั้น
เป็นรายได้ใช่ค่ะเป็นรายได้ให้กับครอบครัวเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเลี้ยงเพื่อบริโภค นะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเอ่อพวกสัตว์ปีกโดยเฉพาะสัตว์ปีกนี่ก็อย่างที่ ทั่วๆไปก็มีการเลี้ยงกันนะคะแต่แพะแกะเนี่ยทางนี้ก็จะเลี้ยงเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะแล้วก็มีบางส่วนก็อาจจะมีจำหน่ายออกไปให้เพื่อนบ้านบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะเลี้ยงแบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้จริงจังมาก
ค่ะ
ดังนั้นในส่วนตรงนี้เป็นหน้าที่ของเรา ที่จะต้องเข้าไปทำให้สิ่งเหล่านี้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น
อืม มากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ ให้มีการเลี้ยงแบบมีระบบอะไรอย่างนั้น
เรียกว่า ค่ะลงไปให้คำแนะนำนะคะนอกเหนือจากเรื่องของปศุสัตว์ต่างๆแล้วเนี่ยเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกพืชที่เป็นพืชที่ในในในจังหวัดภาคใต้ที่เขาอย่างในลักษณะของโครงการส่งเสริมทางด้านอาชีพด้วยทางด้านนั้นด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เพราะว่าทั้งกระทรวงเกษตรนะคะเรามีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาอาชีพทางด้านการเกษตรนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรเองนะคะก็จะไปส่งเสริมในด้านพืชนะคะการปลูกพืชนะคะซึ่งก็
อืม ค่ะ
ชาวบ้านก็มีพื้นความรู้อยู่แล้วทางนี้มีสวนยางสวนยางพารา
สวนปาล์มน้ำมัน
นะคะหรือสวนผลไม้ปาล์มน้ำมันนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทางด้านประมงเราเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทะเลนะคะเพราะฉะนั้นอาชีพทางด้านประมงก็ถือว่าเป็นหลักอันหนึ่งของชาวบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะนะคะต้อง
ในขณะที่ทางด้านปศุสัตว์ นะคะเราก็ เป็น
ก็สนับสนุนด้วย
อาชีพที่เป็นเป็นอ่าเป็นเป็นอ่าค่ะเป็นเหมือนกับเป็นอาชีพที่เป็นพื้นฐานของชาวบ้านด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เรียกว่ามีเอกลักษณ์ในส่วนของห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ตรงนี้ความยากง่ายหรือหรือว่าการพัฒนางานปศุสัตว์ในพื้นที่ตรงนี้คุณหมอเราเรามันมันมีปัญหาอะไรยังไงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะเมื่อเมื่อเกิดสถานการณ์ความไม่สงบรุนแรงในตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
มันก็ส่งผลกระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือจะเป็นประชาชนทั่วไปจะเป็นเกษตรกรรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็น เอ่อเป็นเป็นเป็นตัวแปรอันหนึ่ง ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะในส่วนภาครัฐ ทุกๆหน่วยงานในพื้นที่ ก็จะต้อง เอ่อให้ความสำคัญ กับชาวบ้านมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม
ปกติเราก็มีงานบริการ
ค่ะ
มีงานพัฒนาของเราอยู่แล้ว แต่เมื่อเกิดสถานการณ์เช่นนี้เนี่ย ทางการก็ได้วิเคราะห์แล้วว่าปัญหาน่าจะเกิดจากการที่ ประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่ นะคะอาจจะยังมีการว่างงานอยู่
ค่ะ
ทำให้ขาดรายได้ ทำให้มีรายได้น้อยแล้วก็ทำให้ อาจจะ เรียกว่ามีการดึงมวลชน นะคะมีการแย่งมวลชน
อืม ค่ะค่ะ
ผู้ไม่หวังดีก็อาจจะ มีการแย่งมวลชนไปเพราะ อาจจะมีการบิดเบือนข้อมูลให้มวลชนเหล่านั้นเนี่ยมีความเข้าใจ เข้าใจในภาครัฐผิดๆนะคะแล้วก็อาจจะบางส่วนก็อาจจะมีความคับข้องใจกับงานบริการกับกระบวนการยุติธรรม
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไป
โอ้
กลับ เข้าไปแก้ไข
ค่ะ
นะคะด้วยการนำการพัฒนา ก็อย่างที่ทุกๆท่านได้ทราบนะคะว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานแนวทาง โดยยึดหลัก การที่เราจะต้องมีความเข้าใจ นะคะแล้วก็เข้าถึง สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยนำไปสู่การพัฒนา นะคะซึ่งทุกส่วนราชการก็ ก็จะต้องดำเนินการในลักษณะในแนวทางนี้นะคะ
ค่ะ นะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่นอกเหนือจากเรื่องของการเข้าไปส่งเสริมการให้เข้าไปแนะนำแล้วเนี่ยเราเหมือนกับว่าคงจะต้องมีทางด้านจิตวิทยาเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้กับประชาชนหรือว่ากลุ่มเกษตรกรในพื้นที่เพื่อเพื่อจะเป็นลักษณะของการ สร้างขวัญกำลังใจทั้งตัวของคนปฏิบัติด้วยแล้วก็กลุ่มเกษตรกรด้วยสำหรับสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เรียนถามคุณหมอนิดนึงถึงการปรับโครงสร้างของการทำงานในอนาคตในพื้นที่เสี่ยงภัยอะค่ะ
คือเอ่ออาจจะเราต้องถือว่าเป็นวิกฤตเนี่ยวิกฤตที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสนะคะของของทุกๆหน่วยงานรวมทั้งของ ทางด้านกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะ จากงบประมาณที่ทางภาครัฐได้สนับสนุนลงไป นะคะเราต้องการที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพที่มั่นคงขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นโครงสร้างในเรื่องของการพัฒนาเหล่านี้เนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยนะคะมีการปรับรูปแบบ ในเรื่องของการ ประกอบอาชีพ นะคะเรายกตัวอย่างในในเรื่องของการส่งเสริมการเลี้ยงแพะนะคะ โครงสร้างในเรื่องของการส่งเสริมเนี่ยเราเน้น เรื่องเรื่องของการสนับสนุนปัจจัยให้กับเกษตรกร
อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราก็ทราบว่าเกษตรกรบางบางรายเนี่ยอาจจะมีความประสงค์ในการที่จะอยากจะเลี้ยงแพะ แต่ว่า ขาดโอกาสเพราะว่าเขาอาจจะหาพันธุ์สัตว์ไม่ได้
อืม
เนื่องจากว่าอาจจะมีรายได้น้อยที่ยังไม่สามารถที่จะไป ดำเนินการตรงนั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยงบประมาณที่ภาครัฐให้ลงไปนะคะกรมก็ได้ มีการจัดหาปัจจัยการเราใช้คำว่าปัจจัยการผลิต ซึ่งก็ได้แก่พันธุ์สัตว์ได้แก่ในเรื่องของโรงเรือนอะไรต่างๆและสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้สามารถที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยมีอาชีพขึ้น
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะเราก็จะต้องให้ความรู้ในเรื่องของการปรับปรุงพันธุ์สัตว์ในเรื่องของการจัดหาพืชอาหารสัตว์ นะคะในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีเพิ่มขึ้นเช่นการผสมเทียม
อืม
นะคะเราก็นำลงไป
ค่ะ
นะคะให้กับเกษตรกร แล้วก็ผลต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าก็เป็นการ ทำให้เกษตรกรมีมีความก้าวหน้ามีการพัฒนาเพิ่มขึ้นจริงๆนะ
ค่ะ นะคะ
เพราะว่าจากการที่เขาได้มีการรวมกลุ่มกันมีการ สร้างเครือข่ายกันอันนี้ก็เป็นตัวที่จะเป็นตัวบ่งชี้
อืม
นะคะในขณะเดียวกันในส่วนของเจ้าหน้าที่เราก็ไม่ได้ลืม เรามีการสร้างขวัญกำลังใจให้เขาอย่างสม่ำเสมอ นะคะสิ่งหนึ่งที่จะต้องคำนึงถึงก็คือ การที่จะทำให้เขามีความคล่องตัวแล้วก็สามารถลงไปทำงานในพื้นที่ภายใต้สถานการณ์ความไม่สงบ นะคะภายใต้สถานการณ์เสี่ยงภัย
อืม ค่ะ
นั่นคือการจัดหายานพาหนะจัดหาครุภัณฑ์นะคะให้เขาได้ มีความคล่องตัว แล้วก็ยังจัดหาสนับสนุนอัตรากำลังเพิ่มขึ้นในลักษณะของพนักงานลูกจ้าง
อืมค่ะ
นะคะ ที่จะลงไปเชื่อมโยง เชื่อมโยงกับชาวบ้าน เข้าถึงชาวบ้าน ได้ไปพูดคุยแล้วก็ มีความเข้าใจกันดียิ่งขึ้นสิ่งเหล่านี้เป็นกลไกในการพัฒนาที่เราที่เราทำมาแล้วนะคะในช่วง
ค่ะ
ที่เราได้ มีการ เร่งรัดในเรื่องของการทำงานค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะที่ให้ความรู้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะ ขอบพระคุณสัตวแพทย์หญิงโสภิษฐ์ ธัญลักษณากุลนะคะ ที่ปรึกษาอธิบดีกรมปศุสัตว์ด้วยต้องบอกว่าขวัญกำลังใจของ เอ่อคนที่อยู่ในพื้นที่เป็นเรื่องสำคัญรวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ วันนี้เราติดตามเรื่องของการทำงานพัฒนางานปศุสัตว์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็คือ ห้า จังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะมีความแตกต่างกันในส่วนของภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงภาคอื่นๆนะคะ อย่างที่คุณหมอได้เล่าให้ฟังแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทางด้านเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ด้วยค่ะ
สัตวแพทย์อาสา จสร้อย